สวัสดีครับวันนี้เชฟบิ๊ก จะมาขอแนะนำ แนะนำอาอาหารของทางร้านครับที่แบบ ใครก็ต้องสั่งครับ นี่ครับ ต้มแซ่บต้มไส้ขอดครับพี่น้องครับต้มไส้ขอด จะมีไส้ขอดแบบเนี้ยครับแล้วก็มีหนังงัวครับมีหนังงัว หนังหนังงัวที่แบบ เผามาแล้วครับ ทำความสะอาดมาแล้วผ่านการพาสเจอร์ไรส์มาอย่างอย่างดีครับ ก็หาของดีๆหาของ แซ่บๆให้พี่น้องได้ชิมได้กินกันครับ อ่าอันนี้ก็คือต้มแซ่บต้มไส้ขอดนี่แหละครับ ใครชอบขมก็เราก็จะใส่ขมให้ บีของทางร้านก็จะเป็นบีสดครับพี่น้องครับ เรามาลองชิมดูว่า ต้มไส้ขอด มันเป็นยังไง ครับ คือ รสชาติมันจะออกจากแบบออกมันๆเวลาเราเคี้ยวเข้าไปมันก็แตกเปาะในในปากครับมันก็จะมันแบบ มันแบบไม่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 เบื่อไม่เลี่ยนนะครับ คือ อันนี้ก็ ขายประมาณอันนี้ ปีที่สิบห้าแล้วครับที่ผมทำขายกว่าจะได้สูตรนี้มา อืมกว่าจะได้สูตรนี้มาก็ลองผิดลองถูกมาเยอะครับเออลองผิดลองถูกมาเยอะ ก็มาได้สูตรที่ลงตัวครับ อ่าครับ มาลองมาชิมมาดูมาลื้อมาซื้อกันได้ครับ เชฟบิ๊กครับ